เมืองพลโนนแท่นพระ สักการะพระเจ้าใหญ่ อ่างเก็บน้ำและเลิงหวาย ค้าขายกว้างไกล น้ำใจมากล้น ชนชาตินักรบ ทำนบภูดิน เที่ยวถิ่นทุ่งพึงพืช กศน.ตำบลเมืองพล ขอนำเสนอข้อมูลการประเมินกศน.ตำบล 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2564 กศน.ตำบลเมืองพล ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพล อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น ภายใต้การบริหารงานของนายประสิทธิ์พรจันทึก ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพล บุคลากรกศน.ตำบลเมืองพลประกอบด้วย นายกิติพงศ์สุขเพีย ครูอาสาสมัคร นางพิสมัยคำแก้ว หัวหน้ากศน.ตำบล นายกิติพงศ์สำราญบำรุง ครูศูนย์การเรียนชุมชน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศน.ตำบลเมืองพล มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ในการพัฒนาความรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในกศน.ตำบล อีกทั้งได้มีการจัดเตรียมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูล เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานกศน.ครูมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการให้เป็นปัจจุบัน กศน.ตำบลเมืองพล มีจำนวนนักศึกษา หลักสูตรการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปีการศึกษา 2563 มีครูจำนวน 2 คน มีนักศึกษาแยกเป็นระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน 29 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 44 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 68 คน รวมทั้งสิ้น 141 คน มีนักศึกษาในความรับผิดชอบเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน 20 ชั่วโมงขึ้นไป คิดเป็น100%มีจำนวนนักศึกษาเข้าสอบระดับชาติ หรือ NNET คิดเป็น84%เข้าสอบปลายภาคคิดเป็น78%ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check-in มีอาคารที่มั่นคง มีความเป็นสัดส่วน มีการปรับปรุงพัฒนากศน.ตำบล และบริเวณโดยรอบให้มีความร่มรื่นสะอาด และปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ และสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสื่อแบบเรียนที่หลากหลายและมี Wi-Fi ไว้ให้บริการ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัยอย่างต่อเนื่อง และมีผลการปฏิบัติงานที่ดี เช่น กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ ไม่เกิน 30 ชั่วโมง การปลูกผักปลอดสารพิษ การทำหน้ากากอนามัย ชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการนวดแผนไทย และหลักสูตรการทอผ้าซิ่นฝ้ายตีนแดง เนื่องจากพื้นที่ในชุมชนนิยมทอผ้าซิ่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันจากรุ่นสู่รุ่น ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สำคัญในชุมชน ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนร่วมจัดกิจกรรม ร่วมนิเทศ ประเมินผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน.ตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนจัดการเรียนรู้ของกศน.ตำบลได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีการทำข้อตกลงร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และนำใช้ได้จริง Good Innovation การร่วมส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชน การทอผ้าซิ่นฝ้ายตีนแดง ซึ่งเป็น OOCC ประจำตำบลเมืองพล เนื่องด้วยกลุ่มแม่บ้านในชุมชน ได้ทอผ้าซิ่นธรรมดาธรรมดาอยู่เป็นประจำ จากรุ่นสู่รุ่นอยู่แล้ว เลยปรับเป็นผ้าซิ่นหัวแดงตีนแดง เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้พบเห็น เป็นการส่งเสริมการค้าขายออนไลน์ในตัว กศน.ตำบลเมืองพล ขอจบการนำเสนอข้อมูล เพื่อประเมินคัดเลือกกศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2564 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ